เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตายเพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เขินแทบตายแค่เธอนั้นฉันยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเท่านั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจ yeah
ตกหลุมรักเธอแล้วตั้งแต่ได้เห็นได้พบแรกเจอ อยากจะชวนเธอไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็แลกเบอร์เพราะเธอนั้นคือคนที่ใช่ฉันก็แอบเก็บไปฝันละเมอไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะไปมีใครฉันมีแค่เธอ แค่รอยยิ้มของเธอฉันก็มันโดนสะกดเวทมนต์ผมสัญญานะครับถ้าได้คบกันคงจะไม่ดื้อไม่ซน
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
ลิศ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย
แชงไม่รักลิศแล้ว แชงไม่กลับมาหาลิศอีกแล้ว
ลิสใจเย็นๆนะ เรื่องมันเป็นยังไง เล่าให้พี่ฟังหน่อย
เป็นแค่คนคนหนึ่ง ที่แสนธรรมดา ไม่เห็นเป็นอย่างใครเขา
เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละพี่
ที่มีทุกอย่างพร้อม
พี่เคยบอกลิสแล้วใช่ไหม
มีไหมดาวสัก
ว่าแชงเป็นคนไม่ชอบคนโกหก
หากฉันอยากขอพร
อย่าให้แชงจับได้
ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้แสนวิเศษกับเขา
มันไม่มีอะไรจริงๆนะพี่ ลิศกำลังจะบอกไอรินเรื่องแชง ลิศกำลังจะบอกว่าไม่ต้องติดต่อมาหาลิศอีก
ที่ไม่เคยดี
แต่แชงมาเจอพอดีใช่ไหม
ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย อย่างใครๆที่เขาทำได้
ลิศพยายามจะอธิบายแล้ว แต่แชงก็ไม่ฟังลิศเลย
พี่เข้าใจแชงนะ
ที่ไม่พิเศ
เหมือนโดนคนที่รักหักหลัง
ษ
ตอนนี้แชงกำลังโกรธรอให้แชงใจเย็นลงก่อนดีกว่าลิสค่อยไปอธิบายให้แชงเข้าใจก็ได้
เป็นแค่คนคนเดียวที่ รักเธอ ฉันนั้นดูแลเธอไม่ได้
แชงไม่รับสาย ไม่ตอบไลน์ลิศเลย แชงคงหมดรักลิศแล้วใช่ไหมพี่
บางเวลาที่เธอ
เดี๋ยวพี่กับพี่เจนจะช่วยพูดให้ แต่ไม่รู้จะได้ผลไหมนะ
ไม่ต้องการจะเจอ ฉันเข้าใจว่าบางทีฉันก็น่ารำคาญ
พี่ไม่อยากเห็นลิสเป็นแบบนี้พี่กับพี่ซูเป็นห่วงนะ
baby
แล้วนี่กินอะไรบ้างหรือยังเนี่ยให้พี่ทำให้กินไหม
มีไหมดาวสักดวง หากฉันอยากขอพร
ลิศไม่หิว กินอะไรไม่ลง
ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้แสนวิเศษกับเขา
พี่ขอละนะอย่าเป็นแบบนี้เลยพี่รับปากว่าพี่จะช่วย
ที่ไม่เคยดี
แต่ลิศต้องเลิกทำร้ายตัวเองแบบนี้สักที
ที่ไม่เคยจะทำให้ เธอสบายอย่างใครๆที่เขาทำได้ ขอโทษที่ไม่พิเศษ เป็นแค่คนคนเดียวที่
เจน พี่ว่าปล่อยไว้นานกว่านี้ไอ้เสือแย่แน่
รักเธอ ฉัน นั้นดูแลเธอไม่ได
เจนโทรหาแชงก่อนดีกว่า
้
แชง ทำอะไรอยู่ สะดวกคุยไหม
ฮัลโหลค่ะพี่เจนมีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ไม่เคยดี
คือเรื่องลิสอะคือแชงจะไม่ฟังลิสเลยเหรอ
ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย
ตอนนี้ลิสไม่ยอมไปทำงานเลยนะ แถมไม่ออกจากห้องด้วย
อย่างใครๆที่เขาทำได้
ไม่ยอมกินอะไรเลยตั้งแต่ตอนแชงกลับบ้านไป แชง ฟังอยู่ไหม
ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบายอย่าง
อ๋อฟังอยู่ค่ะ
แชงไม่รักลิสแล้วเหรอ
ใครๆที่เขาทำได้
ลิสรักแชงมากนะรู้ไหม ถ้าแชงยังรักลิสอยู่ช่วยรับฟังในสิ่งที่ลิสต้องการอธิบายได้ไหม
เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ
แล้วลิศเป็นไงบ้างคะ
ฉันนั้นดูแลเธอ
ไม่ใช่แค่ลิศนะคะที่เจ็บแชงก็เจ็บเหมือนกันที่ต้องมาเป็นแบบเนี้ยแชงแค่รับไม่ได้กับการโกหกแชงเคยบอกลิศแล้วว่าแชงไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
ไม่ได้
ตั้งแต่เกิดเรื่องแชงก็ไม่ยอมคุยกับลิสแล้วแชงตัดสินใจว่าลิสโกหกได้ไง
เลย
แชงได้ยินที่พวกเขาคุยกัน
คุยว่าอะไร
เขากำลังจะไปเดทกันนะพี่เจน
แชง ตอนนี้แชงอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ไปรับมาคอนโดนะ มาดูลิสหน่อย
แชงทำงานอยู่ค่ะพี่
พี่ไปรอรับ แชงทำงานอยู่แถวไหนหรอตอนนี้ มีแค่แชงคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้ลิสดีขึ้น
ยังไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเลยค่ะพี่เจน
ไม่เป็นไร พี่รอได้
อืมก็ได้ค่ะ
พี่ซูดูแลลิสไปก่อนนะ เดี๋ยวเจนออกไปรับแชงมาที่นี่แป๊บนึง
ไม่ต้องห่วง ขับรถดี ๆ นะ เหมือนไอ้เสือจะมีไข้ด้วย
ก็เล่นไม่ยอมกินไม่ยอมนอนขนาดนี้ร่างกายจะรับไหวได้ไงล่ะ
พี่สงสารไอ้เสือจัง กว่าจะได้เชียงมาต้องอดทนเก็บความรู้สึกมาแปดปี มีความสุขด้วยกันไม่นาน ต้องมาอยู่ในสภาพนี้แล้ว
เจนก็สงสารนะ แต่น้องเราก็ร้ายจริงๆแหละ บอกให้เคลียร์ให้จบก็
พี่ว่าลิศคงเครียดจริงๆนั่นแหละ เราก็รู้อยู่ คนที่นายยุ่งเขาไม่น่าจบง่ายๆ
ฮึ พูดเข้าข้างดีกันจังนะ พี่ก็อย่าให้เจนจับได้ละกัน เจนไปล่ะ
ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยจนสายไป ไม่ว่าจะนานก็ยังเฝ้ารอ รออยู่อย่างนี้ เธอไม่ใยดีกับรักที่มี ไม่เคยหวั่นไหวได้พบเจอกันเสมอสบตาบอกเธอให้รู้ใจ
สวัสดีค่ะพี่เจนเสร็จพอดีเลยค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมไปกันเถอะ
แต่เธอก็มองข้ามไปไม่มีกันอยู่เลยในสายตา อย่ามองกันด้วยสายตา
ตอนนี้ลิศเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่เจน อาการหนักไหม
พี่ซูดูแลอยู่ เหมือนมีไข้ด้วยนะ ตอนพี่ออกมา
แล้วลิศกินข้าวกินยาบ้างหรือยังคะพี่เจน
ไม่ยอมกินอะไรเลย แถมยังหลับไปทั้งน้ำตาอีกเมื่อกี้ พี่ถามจริงเถอะ แชงไม่รักลิศแล้วใช่ไหม
รักสิพี่เจน แต่แชงยังรับเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะ เสียงที่พวกเขาคุยกันมันยังดังก้องอยู่ในหัวหนูอยู่เลย
แล้วแชงได้ฟังลิศบ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะ
แชงต้องฟังลิศก่อน ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
พี่เจน ถ้าแชงยังไม่พร้อมที่จะฟังตอนนี้ล่ะ
แล้วแชงไม่เป็นห่วงลิศเลยเหรอ
เป็นห่วงสิคะ
ถ้าเป็นห่วงไม่อยากให้ลิศแย่ไปกว่านี้ แชงก็ต้องคุยกับลิศ แต่ก่อนลิศอาจจะมีผู้หญิงมากมายเข้ามา แต่ตั้งแต่มีแชง ลิศไม่เคยยุ่งกับใครเลย ลิศรักแชงมากนะ
แชงจะลองฟังลิศอีกครั้ง แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะพี่เจน แต่แชงไม่รับปากนะ ว่าแชงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
มากันแล้วเหรอ แชงดูไอ้เสือหน่อยสิ มีไข้ด้วย พี่ให้กินยาก็ไม่ยอมกิน
แชงฝากดูแลลิสด้วยนะ พี่กับพี่ซูต้องกลับก่อนแล้วล่ะ ทิ้งร้านมาทั้งวันแล้ว
อ้าว เดี๋ยวแชงก็ต้องกลับเหมือนกัน
ก็ถ้าแชงไม่ห่วงไอ้เสือ แชงค่อยโทรมาหาพี่ละกัน
เดี๋ยวพี่กับพี่ซูกลับมาอยู่ต่อเอง
ถ้าแชงไม่รักไอ้เสือแล้ว ก็ปล่อยให้ไอ้เสือเป็นแบบนี้แหละ
แชงอยู่กับลิสก่อนเถอะ อะไรที่ยังไม่เข้าใจกันก็รีบคุยๆกันไปซะ
เดี๋ยวแชงเฝ้าลิศก่อนก็ได้ค่ะ แต่แชงไม่รับปากนะว่าแชงจะค้างได้หรือเปล่า เดี๋ยวแชงโทรบอกอีกทีนะคะ
พี่ไปก่อนนะ ฝากไอ้เสือด้วย
ทำไมชอบทำให้เป็นห่วงหือ ทั้ง ๆ ที่ตัวเองก็เป็นคนผิดแท้ ๆ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทด